ตรวจที่สปป.ลาว เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ข้ามมาตรวจที่อุบลเป็นโรคกระเพาะ โอ้ย คนละปวดหัว สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณบ่ายสอง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจ คอมเมนต์เข้ามาหลายวันที่ผ่านมาที่ผมหลุดปากพูด ว่าแม่ไม่สบาย เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ผมก็มีความเครียด น้องสาวนี่ก็ร้องไห้ น้องสาวทำงานที่เมืองไทยอ่ะ ร้องไห้ คือพูดไม่ออกนะครับ อ่า เพราะว่าแม่เนี่ยอายุแปดสิบกว่า ไม่สบาย ก็เลยไปตรวจโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสปป.ลาว หมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ปากมดลูก อ่า ไอ้เรานี่ก็ตกใจอยู่นะ ตกใจ แต่เราก็รู้ว่าแม่ ก็โทรคุยกันเห็นหน้าตาก็ไม่ได้ผอม ก็กินข้าวได้ปกติ แต่มีอาการปวดท้อง ก็เลยไปตรวจ หมอก็เลยบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เห็นไหมครับ ผมไลฟ์สด ผมหลุดพูด ผมมีความเครียดนะ อ่า แล้วหมอในสปป.ลาวเนี่ยเขานัดทุกอาทิตย์ ให้ไปรักษา อ่า ครั้งละ สามพัน อ่า ประมาณ สามพัน บาท ไอ้เราก็ตั้งใจว่าโอเค โอเค ไปตามหมอนัดก่อน พอ สองสาม วันที่ผ่านมา ผมก็เลยนึกขึ้นได้ โอเค ผมพอมีเงิน ตัดสินใจนี่ผมคิดไว้นะประมาณ ห้าหมื่น บาท ก็เลยให้น้องสาวเนี่ย แล้วก็พี่สาวอยู่ที่ลาวเนี่ย พาแม่ข้ามไปตรวจที่อุบล เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับภาพ ขอเบอร์หน้าแม่นิดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากับทางบ้าน อ่า ต่อคิว คิวที่ สามสิบสอง ไปตรวจที่คลินิกอยู่ในอุบลนี่แหละครับ อ่า ตรวจเพิ่งเสร็จนะครับ หมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะเฉยๆ อ่า เลิกกินเค็มกินเผ็ดนะครับ เพราะว่าโรคกระเพาะเนี่ยคือกินข้าวไม่เป็นเวลา อ่า แล้วผมพูดตรงๆนะคือแม่ผมเนี่ยเป็นคนกินเหล้า อ่า เป็นคนกินเหล้าขายหุงขายหวย คือแกก็กินมาตั้งแต่เด็ก ผมจำได้ก็คือแม่กินเหล้ามาตั้งแต่เด็กนะครับ แกก็กินหมากกินอะไรแหละ แต่ไม่ค่อยกินข้าวน้อยมากๆ อ่า ตอนนี้แปดสิบกว่า ผมก็เลยโล่งอกนะครับทุกคนโล่งอก เมื่อกี้คือตั้งใจนะเมื่อกี้คุยกับพี่สาวน้องสาวน้องสาวอยู่กรุงเทพแล้วก็ลงมาเยี่ยมที่อุบลด้วย ก็เลยบอกว่าจะให้แม่เนี่ยนอนที่อุบล ถ้าเสร็จแล้วนะครับ จะให้แม่เนี่ยเที่ยวที่อ่าพัทยาที่อุบล อ่าเขาเรียกว่าไอ้พวกเขื่อนน่ะเขื่อนสิรินธรน่ะ ให้แม่กินปลาพุงปลาเผาเที่ยวให้สบายนะครับ ผมก็โอนเงินไปให้ อุตส่าห์เหมารถมาจากลาวข้ามมาที่อำเภอสิรินธรน่ะ นี่ผมโล่งอกนะทุกคนผมดีใจมากเลยตอนแรกผมก็จิตตกเหมือนกันนะแต่ในใจก็เผื่อไว้แหละว่าโอ้คนอายุแปดสิบกว่าแล้วเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่มันมาคาใจอยู่ที่ว่ามะเร็งระยะสุดท้ายนี่แหละนี่หลังจากที่ตรวจหมอที่ลาวบอกว่า <coughs> เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเชื่อไหมผมโทรหาแม่เกือบทุกวันผมผมก็สังเกตอาการแต่เชื่อไหมแม่ผมไม่รู้นะน้องสาวไม่ให้บอกไม่ให้บอกแม่ไม่ให้บอกอ่าเพราะกลัวแกจิตตกแล้วแกจะตกใจแล้วแกก็จะช็อกช็อกเข้าไปอีกก็เลยบอกว่าแกเป็นธรรมดานี่แหละเป็นไข้ทั่วๆไปหมอนัดไปตรวจทุกๆอาทิตย์อ่าที่ไหนได้อ่ะคือเราก็สังเกตหน้าตาแกก็กินข้าวปกติกินลาบกินก้อยกินส้มตำคุยกันปกตินะ <coughs> นี่แหละครับพี่น้องถ้าเกิดผมน่ะประจานก็ว่าผมนี่เอาประจานโรงพยาบาลในลาวเนี่ยบางแห่งนะบางแห่งไม่รู้ว่าอุปกรณ์ครบหรือไม่นะครับอ่าพร้อมตรวจหรือไม่นะครับนี่แหละครับถ้าผมเอะใจนะถ้าผมเอะใจผมไม่พาแม่มารักษาหรือว่ามาตรวจที่อุบลเนี่ยแม่ผมก็คงจะเที่ยวไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ลาวนะทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ สามพัน สามพัน เสียเวลาไม่รู้ผลไม่จบไม่สิ้นนะครับอ่าอันนี้นี่คือผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี บางท่านนะครับพี่น้องคนไทยนี่แหละครับส่งข้อความมาหลังบ้านบอกว่าลองมาตรวจที่อุบลดูอ่าเผื่อหมอเนี่ยเขาอาจเพราะว่าผมก็นึกขึ้นได้ว่าเออคนลาวคนที่มีฐานะมีเงินในลาวส่วนมากถ้าพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะพาข้ามมารักษาที่ฝั่งไทยผมก็นึกขึ้นได้ตัวนี้แหละไอ้เราก็ทำตลอดแหละอ่านข่าวเสพข่าวเราก็รู้ว่าเออลองดูที่แรกแกแกก็ไม่อยากมานะหนึ่งแกก็กลัวว่าลูกจะเสียเงินแกก็คือเข้าใจอยู่หรอกว่าแกคือคนรุ่นเก่าอ่ะเข้าใจไหมครับก็ไม่อยากลำบากลูกเต้าอะไรนี่แหละครับเออก็ไม่ก็ไม่เป็นไรไอ้เราก็วางแผนไม่ได้ว่าพาแกไปตรวจหรอกตอนแรกอะวางแผนว่าพาแกไปเที่ยวเขื่อนสิรินธรจะเอาแกไปตรวจเพราะแกยังไม่รู้ว่าแกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายผลตรวจอยู่ที่ลาวอ่ะแกยังไม่รู้นั่นน่ะเออแกยังกินข้าวปกตินะครับแต่น้องๆกับผมนี่วางแผนกันแล้วนะครับอ่า นี่แหละครับพี่น้องครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามและก็ส่งกำลังใจมานะครับ ตอนนี้แม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดีครับ